ครับไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดแพร่นะครับโดยที่ทางตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮได้มีการต่อยอดโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ระดับตำบลครับ ตำรวจภูธรพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ร่วมกับคณะกรรมการตำรวจฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จัดกิจกรรมต่อยอดโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมในระดับตำบลนำกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนฝ่ายปกครองอาสาสมัครเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรช่อแฮได้แก่ตำบลสวนเขื่อนตำบลป่าแดงและตำบลช่อแฮ มาร่วมกันปรึกษาหารือครับหาแนวทางร่วมกันในเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆในพื้นที่ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องของความสงบเรียบร้อยและเป็นการก่อการเกิดอาชญากรรมในพื้นที่
ซึ่งครั้งนี้เองนะคะพันตำรวจเอกชนทิศชัชวาลผู้กำกับการสถานีพระธาตุช่อแฮกล่าวด้วยนะคะว่าปัญหาที่ได้รับจากผู้นำชุมชนก็จะแบ่งเป็นปัญหาระดับพื้นที่ระดับจังหวัดและระดับภาคค่ะโดยปัญหาระดับพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็จะร่วมกับทุกฝ่ายในการแก้ไขส่วนระดับจังหวัดก็จะส่งให้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ได้นำไปประสานกับทางจังหวัดในการแก้ไขปัญหาส่วนระดับภาคเองก็จะส่งต่อไปยังตำรวจภูธรภาคห้าเพื่อดำเนินการต่อไปด้วยค่ะ